ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับ FC เลขฮานอยทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ 27 เมษายน 2565 นะคะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางแอดมินฝากคือเก่าเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องด้วยนะคะ สำหรับผลฮานอยเมื่อวาน3รอบเด้อจ้าเด้อ เด่น9รอง0มาครบนะคะ0มาทั้ง3รอบเด้อจ้าเด้อสายวิ่ง แต่ว่า0บ่มีคู่จับเนาะจ้าเนาะได้6ชุดเด่น94ตัวตรง สำหรับเมื่อวานนี้เข้ารอบ VIP เด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งสบู่ โทรเข้ามาสั่งได้เลยเด้อจ้าเด้อที่เบอร์ 0926325513 นะคะเมมเบอร์ทักไลน์ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีครีมน้ำเนาะจ้ะเนาะเป็นครีมทาฝ้าสำหรับตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าท่านใดที่จะเป็นฝ้าแล้วหรือว่าบ่ทันได้เป็นเนาะจ้ะเนาะทาได้เลยเนาะจ้ะเนาะทาบำรุงผิวหน้าก่อนนอน ตื่นเช้ามาหน้าก็จะผ่องใส สำหรับครีมชุดละ150 บาทนะคะส่งฟรี แล้วก็สบู่นะคะ1แพ็คมี10ก้อนนะคะ1แพ็คมี10ก้อนราคา180 บาทส่งฟรีนะคะสำหรับสบู่คละได้ทุกสีเลยนะคะมี4สีคละได้4สี เลยเด้อจ้ะเด้อสำหรับสบู่เนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้รับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้า แนวทางเลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่ 27 เมษายน 2565 นะคะ เลขในตารางนะคะ897512 นะคะเลขในตารางนะคะเด่น8และรอง9นะคะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนั้น อย่าลืมกดติดตามไว้นำเด้อจ้าเด้อ ถ้าบ่กดติดตามจะบ่เห็นแอดมินทุกคลิปเนาะจ้ะเนาะ หลักๆก็จะมีแนวทางเลขฮานอยลงให้ทุกวันนะคะ เด่น 8 รอง 9 วิ่งได้นะคะ สำหรับท่านใดที่จับเป็นแล้วเลขในตารางจับเองได้เลยเด้อจ้าเด้อ 87 85 81 82 52 92 นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ แอดมินขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ